อยู่หลังหันจังได้เป่าน้ำเอากันบัดนี้ <laughs> โอ้ยเห็นไหมยายบุญยิ่งบ่เป็นแต่อยู่เห็นไหมยายบุญยิ่งยามใดก็จังหีไตง่มๆนี่ล่ะ
มึงค่อยแข็งมันบ่ ค่อยแข็งมันบ่
อุ้ยอย่าว่าเด้อเอาก็เป็นหูปูบิกินี่ออกมา
นานมันบ่ปกติ
หนีเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวบังหีเหี่ยวคือจังปากสร้างนี่ ศูนย์หอดคิ้วเพ่งจากของบัดชัน ข้าไป ยกตะหง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็หงตี มัน
ดูนั่งดูเดือนเพ็ญลอยเด่นละอยู่บนนภา คิดถึงวาสนา ไรคู่สนีหาโออานิจจาชะตาคนจนโออานิจจาชะตาคนจน ดูนั่งดูหำเนนลอยเด่นละอยู่บนศาลา ดูนั่งดูนั่งมาโอ้ยหำหลวงตาบ่แม่นหำเนนโอ้ยหำหลวงตาบ่แม่นหำเนน
อ่านกินก็อ่านกินตาของพ่อสอนนะมึงเนาะ
เออเอาสวัสดีพี่น้องทางบ้านก่อนใหญ่ย่างเป็นทางการทุจ้า
เออ
ผู้ขาดสาวหมอนสีล่มลวงเด้อเอาไม่หยัง มึงเป็นหอบติใหญ่
กูเห็นไหมไงบุญยิ่งกูเราบ่เป็ดแต่อยู่
เอาเป็นหยัง
บักเสือหลงกูบูทบิกินี่ออกมาล่ะ
เอา เจ้าค่อยแข็งฉันบอก
กูชีเดียด
เอาขี้เดียดอีหยังคือบูออกมาจัน
บูมาซื่อๆนี่ล่ะ
ว่าเล่าขี้เดียดขี้เดียดกับบ่เบิงเจ้าของเนาะ
เมาแล้วจกฮอตตลกแม่บุย
โจกเจ้าตี จังสันล่ะขั้นเล่าค่ำบ่เห็นหางแล้วก็นำเบิดได้ไม่ไงบุญยิ่ง
เออ <laughs> อีห่า
จังน้อยแล้วก็เสื่องหอดตลกผุดตัวลูกออกมาสิบ่เป็นแมงบงกะเล่นบ่
เว้าบาปแม่
เบ้าสุดเพื่อนสุด ผู้นั่นผู้นี่บ่เบิ่งสุดกับของ
เป็นหยัง
คอยว่ามันเล่นอิ่มห้ำ
<laughs> อันว่าแมนเล่นเล่นอินห้ามอินอินห้าม
ใหญ่ดีใจหลายหลายคนได้มาออกเทปกับเจ้ามือนี่
เออ เออ
เออบ่แม่นสิบ่คาดบ่ฝันเลยว่าสิได้มาไล่สดกับเจ้าแม่แม่
มึงฉีดวัคซีนไป
ฉีดหยัง
ฉีดวัคซีนไป
ก็ฉีดละเด้ล่ะ
มึงฉีดยี่ห้อใด
ก็ฉีดวัคซีนกันบาดกะยัก
กูฉีดแล้ว
ฉีดหยังใหญ่
เข็มแรกชะละแหลก
ซีโนแวค
ว่า
เออ
เข็มที่สองเขาคือว่าฉีดไว้อากา
โอ้ยสมพ่อเจ้าค่อยแข็งจะไม่ยัยบุญยิ่งนั่นล่ะ <laughs> เขาฉีดยาเสกให้เจ้าต้นนั้นเอี้ย
มึงฉีดไป
ฉีดแล้ว
มีผลข้างเคียงหยังบ่
วายร่องเบิ่งเตี๋ยวแล้วย่ำมือแรงนั่นน่ะ
เออ
หาตอดบาวซ้ำนั่นหาตอดบาวบ้านนี่ผู้เด้ฉีดยาอันนี้แม่เอี้ย
บ่
เออบ่ได้ฉีดยาหยังเด้
ฉีดยาหยัง
ยากันกะลี <laughs> หาล่างมือได้นอนห้องคือหมูแม่เซิงนี่ยาย
ห้องว่าจังได
เมียนเมียน
ให้ตัวมึงห้องคือหมูแม่เซิง
เจ้าห้องจังไหนใหญ่
กูห้องคือหมูปลานี่
จังไหนหมูป่า ว่าคือหมูปลาอยากกินขี้แท้ มานี่เอ้ยขอสิเว้าให้ฟัง
เห็ดแนวมันได้เงินก็หนีแน่
อันนี้ภาษา อีหยังก่อบ้านหมอลำ
ไลฟ์สดบ้านหมอลำกลุ่มปิด
ว้า ยบัตรละลอยผู้ใดสิไปซื้อหัวปอดอยู่หันเอาจังสี่ขอสิพาเจ้าเฮ็ด กลุ่มสาธารณะสามสิบเก้าบาทตลอดชีวิตเฮาไล่สองคน
นี่หากลุ่มสามสิบเก้าบาทและกลุ่มหนังโป๊ต้นนั้น
เอาไว้ใหม่นะคะ
เอาสิเขาเฮ็ดบ้านหมอลำ
เออเฮาเฮ็ดหยัง
บ้านผีสิง
บ้านผีสิงจังไดมันสิได้ไปล่ำน้ำเพิ่น
เศร้าเฮ็ดเศร้าเฮ็ดเรื่องออนไลน์เศร้าเฮ็ด
เอาเฮ็ดจังไดบ่เฮ็ดออนไลน์ยุคนี่มันยุคเทคโนโลยีแล้ว
ล่ำแบบ ดีลิเวอรี่
มันเป็นจังไดล่ะ มันเป็นจังไดล่ำเดลิเวอรี่
เอากระจูงลำโพงบลูทูธมาเลยเห็นผู้เฒ่านั่งกินเขาอยู่ใส่หยุดกึกเลย
เออ
ยายฟังล่ำมาสันดอก
เออ
เอากระล่ำล่ำแล้วเขาก็เก็บเงินเลย
โอ้ยอันนั้นมันบ่แม่นเดลิเวอรี่แล้วนั่น
นี่หยังสนะ
ขอทาน
มาแบนขอทาน
ไม่หยังจัน
ขอเงิน
อันเดียวกันน่ะละเอี้ย
เว้าให้ดูดี
เออ
จะไปเฮ็ดหลายอันคือเพิ่นนี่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 
ไม่หยัง
แค่นดวงเดียวก็หากินได้
เออเมียนอยู่ข่อยว่าเขาเปิดเลยสามสิบเก้าบาทตลอดชีวิตขั้นไปพ่อผู้เฒ่าเจ้ากะล่ำก่อน
รายการจันทร์ฮอดสุกอ่อนซ่อนอีสาน
เออ
เสาร์อาทิตย์นี้เซ็กมู
<laughs> โอ้ยกูมาเมื่อยเกตเฒ่าบ้าเซ็กแถนอบาทนี่ <laughs> ไปพ่อกลุ่มผู้ชาย
เออ
วัยรุ่นให้ข่อยล่ำซิงขั้นไปพ่อผู้เฒ่าให้เจ้าล่ำก่อน
เออหากินน้ำกันเนาะนั่งเนาะ
เก็บเลยไปบ้านใดบ้านไหนเก็บผู้ละเก้าสิบเก้าบาทกำไรเนาะเนาะ
ซ่อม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 
ซ่อมเจ้าสิซ่อมหยัง
ซ่อมล่ำก่อนมันก็มากูล่ำก่อน
เออนี่ละล่ำก่อนนี่ละล่ำแบบเก่า เฮ้ยแค้นมาเร็ว นี่ละเพื่อนมาหมอล่ำก่อนต้องคู่กับหมอล่ำสอยเนาะใหญ่เนาะ
เออ
เออคนสิสอย สอยสอยพี่น้อง
ละ เออเอาสอยหมอลำก่อนต้องสอย
เออต้องสอยสอยสอยพี่น้องฟังสอยเพื่อนว่าป่าอีเฮือสีกันกับปลาหมึกผู้ใดหีปึกละได้สีค่อยเดียวผู้ใดหีเขี้ยวละได้สีเบิดกุมไล่สด
สอยสอยสอย
เอาเจ้ากระสอยน้ำตี
สอย
เออเอาสอย
นกแต่แต่บินความชาติเล่า
เออ
ผู้ใดได้ผัวขี่เมาสนุกล่อเบิ้งหำ
<laughs> อย่าหล่อเบิ่งซื่อๆเด้อล่างพร้อมอะล่ำล่ำล่ำ
กูไ่ได้ล่างแล้วห้าหนึ่งกูล่อเบิ้งหำผัว
เอา
จนกูได้อันเหล้าใบยุค่ามะยำ
เอาคือว่าจังสัน
ดับกิน
ป้ามะเกาค่ะแกมุกแหม
<laughs>
จนว่าข่อยเกิดบ่ทันเอาไปอยู่ข้ามะหยำข่อยเห็นแตะงัวเด้อหยำนั่น
เอาฟังล่ำ
เอออาลัม
แล้ววันสวนให้แกไม่วันสวน
สอยสอยพี่น้องฟังสอย เพิ่นว่านกแต่แต่บินความไปเพิ่ง หีบ่ได้เซิงหีเขาขี้เมียง
แต่ว่าเป็นบาดทะยักตายเนาะ
<laughs>
สอยสอยสอย
เอาบ่แล้วบอก
มึงสอยกูก็สอยแหละเนาะ
เออ
นกแต่แต่บินความ ไปอวน
ฮะ
นกแต่แต่บินความไปอวน
เออ
ผู้ใดได้ผัวอ้วนซ้ำว่าสีหมูปลา
<laughs> เป็นจังไดสี่หมูป่า <laughs> โอ้ยเบาอีหยังกับตะขี้ดวด
และวันสวนให้แกไม่วันสวนกันผู้ใดอยากว่าในเจ้าเจ้าขึ้นมามาเบิ่งหน้าเบิ่งตาสาวหมอลองหมอลำไผอยากรูปอยากคำแล้วแต่เจ้าสิคิดใส่
คือมวนแท้
ท่านจะเขียนของใหญ่แล้วแต่เจ้าสิคิดเอาอยากแก้ง่วงแก้เหงาเชิญเจ้าเจ้าทางล่างซ้ำพาง เออไว้ จนเป่าขี้สูงตายแม่มันเนาะ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เออ
เพิ่นว่าเท่าสิตายบายหำผัวว่าแม่นแขนลูกยิบเอาฝ่ายผูกแขนมาผูกมาเด้อขวัญเอ้ย
สอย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 
เออ
นกแต่แต่บินความไปคอย
เออ
ผู้ใดได้ผัวจอย ซ้ำขี่รถบ่มีลม
เป็นจังไหนขี่รถบ่มีลม
คบลบคบลบคบลบ
ตายแล้วมันอยากจอยหลาย
ออก
เออ
โอ้ ละนะ โอ้ย
สิบ่ได้หักบ่เนาะหมอลำก่อนไปนี่
เอาพันมาคนน้อยคนหัวมนกินข้าวเป็นผู้ใดนอเบาตั้งสื่อว่าคน หน้ากะสีมนมนหูดังสวอแล้วมันผู้ใดนอจอปากจอหู เฮ็ดให้มันมีหูรัดกันสองข้างแล้วเอาเฮ็ดกระด้างมาคังใส่เป็นหูสร้างตามาให้ดูผ้าให้เห็นหุง
เออเว้าถือก็ละเนาะ
คิ้วกะเฮ็ดให้โกงขนปงออกมา
เออแมนอีหลี
ให้มีแขนมีขาผ้าให้เฮายาง
เออแมนแมน
องค์ประกอบต่างๆครบสามสิบสอง
สามสิบสองประการ
หัวกะมีกะหมองหนังหุ่มกะโหลกผู้ลังคนหัวโอกหัวลานหัวใจผู้ลังคนข้อไก่หัวดำงามยิ่ง้
โอ ยประมามวนแท้ อะซอยสอยพี่น้องฟังสอย สีดกระต่ายบ่สีดกระต่ายเจ้าว่าไม่หยังเอา
เพียกินมักทั่ว
โอ้ยตลกเข่าเอ้ย จะเป็นบ่เบิงเหตุการณ์บ้านเมี่ยงเนาะ
เนี่ยแม่นหยังสั่น
สิ้นวัด
<laughs> กูพ่อตายเด้อมีแต่ผลขางเคียง
บ่เป็นจังไดผลขางเคียง
เออ
อันนั้นมันเป็นรอย
บ่
เออ
แล้วมีคมเหมือทุกส่วนเอิกกะให้มีนมเฮ็ดหน้าทางดังคมพอกข้อกลมสมส่วน
เออเมียน
ปากมีไห้เบามวนส่วนทรงภาษา
ถูกต้อง
ให้ได้เจรจาเอิ่นว่าความเบา
เมียน
เงือดอีหลีเงือดอันนี้
ไม่หยังใหญ่เงือดหยัง
เงือดเทศแอวมาไว้แต่ให้เด้าเอิ่นหัวเนาเป็นมม
เออ
แล้วก็หู้แล้วจ้อหู้กลมๆผัดเอิ่นว่าหู้ดาก
ถูกต้อง
เป้าละนักเลี้ยมปากจากหู้ดากหูหีผัดเอิ่นว่าสตีนางสนีเพศแม่
เจ้าคือฟอนจังจัน
อันมันสี่เจแดละผัดเอิญว่าโคยโอ้
เออเอา
โอ้จะว่าว่าอีหยังดอก
สอยอีกใหญ่
เอาสอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย เพื่อนมาผู้อยู่นี่นาด้านหนามึนเขาไล่เป็นพันเป็นหมื่นกับบ่หนีบ่ออกจะว่าแม่นไผเอา
พ่อเฒ่าหยุด
ผู้ใดพ่อเฒ่าหยุด
สอท่อบ้านตู
เออโอ้จะเป็นหาปองออกได้เนาะเจ้ากระเดย
เอาก่อนสิไปนามาหลังฟังหมอลำมอนสี
เดี๋ยวขอจีล่ำอยากล่ำก่อนคือกัน
น้ำสิงลำยาว
อย่าฟ้าวไปล่ำจริงล่ำยาวข้อยก็อยากล่ำก่อน
พ่อ
โอ้ยให้ล่ำไปเนี่ย ว่างานนี่เจ้าล่ำก่อนคนวตี
เออ
เพิ่นมาเห็ด เจาะหู้กลมๆพัดเอิ่นว่าหู้ดาก
เออ
เออบัดนี้หู้ดากเขามีไว้หยังเอีย
ผู้ดากไว้ทบีบขปุ้นให้มา
โอ้ยอีตลกเท่าหู้ดากเขาบ่ได้มีไว้บีบเขาปุ่นให้มา
นี่ไว้หยังคัน
เขามาหู้ดากนี่มีไว้ขี่บัดนี้ฉันสิล่ำก่อนขี่ให้ฟัง
โอ้ยอย่าบอกแต่ขี้เดียดนะกูแห้งอยากลูกซีน
<laughs> ขี่นี่บ่แม่นขี่คนฟังสะก่อน เหม็นว่าลุงเอ้ยข้าพระเจ้า ฉันสิเว้าเรื่องขี่ให้ฟังฉันสิเว้าเรื่องขี่ให้ฟังจะว่าขี่อยู่ดงขี่ลิงขี่คางขี่บางลวดขี่ใส่ในโกนขี่อยู่พ้นขี่หินขี่ทานขี่จันพานเม่นขี่นกย่างขี่แม่ม่านมิตรตำบักหงเทิงสมป่าหน่อยเทิงก่อยป่าซิวเทิงพักเกษตรแก
เบ้าเลี้ยงขี่กูขึ้นพ่อเลี้ยงหนึ่ง
ไม่หยังเอีย
อีหาเพิ่งกูไปเกิดผู้ไส้
เอาไปเกิดผู้ชายไป
เออ
ไม่หยังคือไปเกิด
ผู้ไส้กระเด้ากูเอาเด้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 า
เออ
โอ้ยผู้บ่าวจะเพิ่มเจ๊เจ็บท้องวัดสันดอก
<laughs> เป็นหยังไรเอีย
มันกะเล่งเขาเล่งเขามันใกล้สิแล้วเนาะ
เออ
อดเอาครับผมก็ใกล้สิแล้วคือกันวัดสัน
<laughs>
พ่อตาถอดออก
เออ แม่นหยังเสียงหยัง
เขาถอดออก
โอ้ขอยว่าแม่นเปิดเบียร์
อุ่นยาวบัดนึง
อุ้ยเป็นหยังไรเอีย
ขี่ใส่ท้องเขา
อันนี้ขั้นเฮาไปขั้นเจ้าไปพ่อย่ามเฮาไปไล่หมอลำเดลิเวอรี่เฮาไปพ่อผู้เต่าให้เฮาล่ำก่อน
เออ
บัดนี้ล่ำซิ่งได้ใหญ่บาดนี่
เอาซิ่งสติงอีสานจากม่อนสี
ซ้อมเนาะ
เออ
เออแต่ว่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิซิ่งนี่ นี่เห็นบ่นี่ใหญ่จะว่าแม่นหยังนี่
ไม่หยังขัน
สปอนเซอร์
อีปอบเมืองน้ำสม
สปอนเซอร์เย็ดแม่ง นี่ผู้สนับสนุนเฮ้านี่ คิวมินซีเจ้าเคยกินบ่
โอ้
เครื่องดื่มขมิ้นซันสกัดผสมเลมอน
เออ
เลมอนผลไม้ฝรั่งผู้ใดเจ้าเคยกินบ่
อันเดียวกัน
แต่เฮาเปิด YouTube เฮาก็ยังเฮาก็ยังพอเก๋ฝรั่งแม่นบ่ล้อเล่น
เออ
<laughs> นี่ล่ะเครื่องดื่มคิวมินซีสกัดขมิ้นซันผสมเลมอน
เออ
ดื่มทุกมื้อล้างสารพิษซุมื้อปานคอลลาเจนผู้ใดใหญ่
บอ
ปานคลอโรฟิล
บอ
เออนี่ล่ะต้องกินอันนี้ล่ะบ่บ่แพงได้ใหญ่
ขวดเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
ควรศึกษามาเบิดเบิดเด้อ
<laughs> คือบ่บอกก่อน ยี่สิบห้าบาทใหญ่ล้างสารพิษกินซุมือ
เออ
คือจังเฮาไปบูปลาเขามาเพิ่นฉีดยาขายยาเฮาก็กินเลยบ่ต้องกินยาแก้แพ้บ่ต้องไปฉีดยาหาหมอ
ตี
อืมกินเลย
เออ
<laughs> ผู้ใดว่า <laughs> เออเอาก้อนสีซิ่งนี่กินก้อนได้ใหญ่แต่ว่าหมอลำซิ่งสมัยติกี้เจ้าเห็นบ่
เออ เห็นหยัง
เขาเต้นโซ่เจ้าเต้นโซ่ทำไม
กินสักก่อนเพิ่มพลังก่อนยังสิเต้นได้
บ่ ให้กินก่อนเด้อใหญ่เด้อ
เออ นี่ละนี่ละ
ปืด แม่นวิตามินซีหรือยาปลุกเสกเดี๋ยวนี้
เป้งได้
ข่อยคือค่อยแข็ง <laughs>
อีปอบมึงกันนะกูกินมักกันนะ
เป็นยังไงใหญ่ <laughs> มาอาปากกว้างแต่ขี้เกียจ <laughs> ว้าวเป็นเป็นเป็นยัง
ฮะ
เป็นยัง
หีคืน
โอ้ยกระเทยหีขึ้นห้องวีดวีดนั่นสิวะ คอยว่าแม่นหมูติดเสื่องเนี่ยเดี๋ยวนี้
เอาล่ำซิ่งแต่จึงอีสานก่อนสิไปนามาหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิล่ำสิ่งให้ใช้อุปกรณ์ก่อนเนี่ย
ไม่หยังบาทนี่
นี่ดิหมวกกันน็อก
แฮ่มึง กูว่ามันมันซุ่มก่อสร้างคิดตานี่
เอา ปลอดภัยไว้ก่อนใส่หมวกกันน็อกบาล่ำซิ่งเขาไม่ได้ซิ่งธรรมดาได้ใหญ่เขาแลนไปเร็วบัดห้าเกิดอุบัติเหตุก็ต้องใส่หมวกกันน็อกป้องกันไว้ซะก่อน
เออ
เอาอาจารย์เติ้ล ขี้กระเทยเด้อ ติดรถละไปใหญ่
เดี๋ยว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  ล่ำซิ่งแหม
ยาวเลยรับยาว
เออ
จังสั้นแล้ว บ่มาสอบน้ำเขา บ่ายสี่ทิศสะก่อนครูบาอาจารย์ มากลุ่มมาเหลี่ยม
เอาสิ่งสิ่งสิ่งหางเครื่องเถาแล้ว
อย่าเต้นหลายเด้อ ข่อยคือขี้มูกย่อยใหญ่ <laughs> อ้าวหันนี่อ้าวหันนี่ฟังลำสิ่งของจริงต้องยาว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 โอ้ยเด้โอ้นอพี่น้องเอ้ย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 เด้นอนายเอ้ย พาสีทนนกวนเวียนสางเวียนสางผู้ผาจัสนันมาโนลานั่นอยู่บ่ใด บ่ได้บินเจยเจิดนี่โอ้ยนั่นแล้วนั่นหน้าพระสีทนนกวนเวียนสางเวียนสางผู้ผาจัสนันละจัสนันละจัสนันโอ้ยเดโอ้นอพี่น้องเอ้ยมาโนลานั่นอยู่บ่ใด บ่ได้บินเจยเจิดนี่โอ้ยนั่นนานั่นแล้วนั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อนั่นละนาผู้นั้นนานั่นนานั่นละนาผู้นั้นนานั่นนาว่านั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อพระสีทนนักวนเวียนสางเวียนสางผู้พาจัสนันนั้นอันนั้นเด้ออันนั้นแล้วอันนั้นนาอันนั้นนาอันนั้นแล้วอันนั้นแล้วพระสีทนน้อบุญเวียนสางเวียนสางผู้พาจัสนันนะจัสนันนะจัสนันโอ้ยเด้อโอ้นอพี่น้องเอ้ยอันนั้นเด้ออันนั้นนาอันนั้นแล้วอันนั้นแล้วมาโนลาโนอยู่บ่ได้ บ่ได้บินเจยเจิดดีอันนั่นเด้อ
อีปอบมึง
แม่มึงสิ่งโพดบ่ฮือบาด เบรกแตกทั้งในบัว
มันโน่ล่าอย่างสมาบินเซิร์แต่มันบ่ล่องเป็นตี้
เอาภาษีทนตามหามโนล่าขนาด แต่หนีก็ยังสองบรรทัดหนึ่งได้ใหญ่เพื่อนเขียนให้ข่อยซี่บรรทัดพุ่น
ซี่บรรทัดกระซังมันเขามาใส่ไม้ยะโมกเอาโลด
<laughs> โอ้ยเป็นตาได้เงินบ่นอกกลุ่มเปิดสาธารณะสามสิบเก้าบาทตลอดชีวิตกูนี่
มันบ่แล้วบุญแล้วงานดอกมาล่ำซิงมาล่ำก่อนนั่น
เฮ็ดจังไหนสนะ
อันนี้อันนี้
อันใด
นักร้องยอดฮิต
นักร้องยอดฮิต พุ่มพวงดวงจันทร์
อีห่ามึง
เอา
เอิ้นมาหยัง
อีพี่นี่จะคือเตะดูเลย
อีอีปางสอน
บ่ คิดบ่ออกให้เตะอย่างเดียว
เออนอกเหนือจากนี้บ้านศิลปินหมอลำของเฮายังมีนักร้องหลายหลายที่มามอบความสุขให้พ่อแม่พี่น้อง
แม่นบ่ก่อนสิไปมอบความมวลคนซื้อข่อยมีเพลงฮิตเพลงดังมาฝากพี่น้อง
เพลงหยัง
ลมโชยมา พาจะห่วงหนัก คิดถึงรั ครั้งก่อนนั้นเคยลั่นจวนเข้ากรุงเทพก็ดีซึ่งโชคก็ดีที่มีงานง่ายเลย จริงในงานดังใจทบิน
กูเริ่มเป็นตลกคาเฟ่เขาทุกมือทุก
ไปใจแย่ผ้าขวนี้จ้ะ
เอาช่วงต่อไปนี้สาวเอ็นสีสาวมอนสีนำภาพทุกคนรองมาพอกับสุดยอดนักร้องแห่งยุค ไผบ่ดังบ่เชิญมามือนี่
ผู้ใดล่ะอีไอ
จักเหลว น้องอามน้อยโลดจะนั่น
เออนี่ละคอยติดตามเพื่อนบ่ว่าสิเป็นเฟซบุ๊กไลน์อินสตาแกรมแล้วก็แอปต่อแตก
เข้าไป
เอาคือบ่คือบ่รับมุกให้
มุกมาจังไหน
มุกต่อแตดกับจิกตอกนั่นโอ้ยอีห่ามึงไป
กูกับมันมึงเบาถือเนาะกูกะเทา
เอาพี่น้องพบกับอามน้อยค่ะ
ศิลปินบ้าน